สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ย้อนดูคำทำนาย โหรคมช.เคยฟันธงยิ่งลักษณ์ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมปี 2558 และปี 2560 นายวารินทร์ บัววิรัตเลิศ หรือโหรคมช.เจ้าสำนักสุขิโต จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายว่าคนในตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวาร ที่ชัดเจนที่สุดคือการโดนคดี และมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบ คุณทักษิณชินวัตร พี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เขาชนะเพราะในอดีต เวลาเขายังเหลือ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ มีอำนาจค้ำฟ้า เมื่อถึงเวลาก็ต้องชดใช้กรรม และกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ โดยระบุว่าจากที่มองเห็นในภาพนิมิต ตั้งแต่นั้นคนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศ กลุ่มนั้นหมดเวลาของเขาไป คนตระกูลชินวัตรหมดเวลา หมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งลิ่วล้อบริวารต่างๆ ที่เห็นได้ชัด คือต้องโดนคดีแน่นอน มีอีกหลายคดีจะถูกนำกลับมาพิจารณา ถึงคราวที่กฎหมายไทยจะใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครทำอะไรก็รู้อยู่ จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีก จนต้องหนีออกนอกประเทศ เหมือนพี่ชาย คือคุณทักษิณชินวัตร หมอปลายทำนายนายกคนใหม่ หลังจากที่ไทยมีการเลือกตั้งเกิดขึ้น ในแง่มุมของความเชื่อ หมอปลายพรายกระซิบหรือภิกษุณีปลาย ได้ทำนายและเปิดเผยว่า นายกรัฐมนตรีคนใหม่เป็นคุณน้าหน้าขาว แต่อาจจะต้องเฝ้าระวังว่าอาจจะมีคุณลุงท่านหนึ่ง กลับมาได้รับความนิยม โดยการเลือกตั้งจะเป็นยังไงภิกษุณีปลายกล่าวว่าการเลือกตั้งอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ อาจจะเป็นการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นเฉพาะกลุ่ม หรือคนบางกลุ่มเลือกมาเอง สถานการณ์น่าจับตามอง โดยนายกหน้าใหม่เนี่ยสำคัญ คุณนาหน้าขาว แล้วใคร คือคุณนาหน้าขาวนักข่าวเผยว่า เป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ สุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ สมคิดจาตุศรีพิทักษ์ อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหรือไม่ ที่นี่หมอปลายบอกว่า ลักษณะของคนที่เป็นนายกเนี่ย ที่เป็นคุณนาหน้าขาว มีท่านหนึ่งหน้าเปลี่ยนไป แต่ไม่สามารถระบุชัดเจนว่าเป็นคนไหน หมอปลายบอกว่า ส่วนตัวเชื่อว่านอกจากคุณน้าหน้าขาวแล้วจะมีคุณลุงท่านหนึ่ง กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในการชิงตำแหน่งนายก และทั้งสองคนจะตกลงกันได้ ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีพฤษภานี้ให้จับตาดู อักษรย่อพอบอกได้ไหมหมอปลายกล่าวว่าคงไม่กล้าพูด แต่เอาแค่ณเวลานี้นะตอนนี้ที่เห็น แต่ไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ก็ยังพูดว่าน่าจะเป็นคุณนาหน้าขาว แต่ทีนี้มันจะมีคนหนึ่งที่หน้าเปลี่ยนไป แต่ว่ามีคุณลุง คุณลุงก็จะกลับมา popular อีกรอบหนึ่งไม่รู้ทำไม มีโอกาสแนวโน้มเป็นคนใหม่หรือคนเก่าหมอปลายกล่าวว่าสองคนนี้เป็นคู่แข่งที่ขึ้นมาสูสีกัน และน่าจะตกลงกันได้ในช่วงประมาณพฤษภา เจาะลึก3ลายเซ็นลุงตู่ลุงป้อมเสี่ยหนูใครจะได้เป็นนายก ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถในวงการบันเทิงทีเดียว แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นเสียอีก สำหรับติ๊กกลิ่นสีหรือชาญณรงค์ขันทีเท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือ ลายเซ็นจนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของดูดวงพร้อมกับเปิดคำทำนายว่า หลังเลือกตั้งในปีนี้ใครจะได้เป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้ดีไหม เขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหมเขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ ใช้ได้ครับ ต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้ล่ะ เขาเกิดวันที่ 26 กรกฎาคมวันอังคาร คุณทักษิณชินวัตร เขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอก เส้นตรง เส้นแนวตั้งกับแนวนอน คนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใคร คนนี้ล่ะ ถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม ราศีมีน ลัคนาราศีมังกร อันนี้คือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอโยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นาน เมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้นะ อ๋อเหรอ แล้วลายเซ็นนี้เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม อย่าบอกเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตกกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบ ไม่เคยเห็นหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง จะได้เป็นนายกอีกครั้งไหม น่าสนใจ แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่ง เกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัส หมายเลข 13 รหัสหมายเลข 13 ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งหรอ ผมก็บอกว่าเฉยๆไม่ใช่ไม่ใช่ ถ้างั้นอีกหนึ่งคนแล้วกันลุงป้อมล่ะ ลุงป้อมเกิดวันที่ 11 วันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยคเป็นอะไร ต่อไปเป็นธงชัย ตกลงลุงป้อมใช่ไหม มี1ประยุทธ์วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม ลุงป้อม 11 วันเสาร์ อนุทินชาญวีรกูล 13 กันยายนวันพุธ 3 คนนี้ล่ะ ผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทัก ถามว่าใครมีพลังมากกว่ากัน แต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี ก็ดีหมดเลยใน3คนนี้หรอ ทั้งหมด ถ้าใครขึ้นเป็นนายกก็ดีหมด พอดูออกแล้วล่ะ1กับ3ก็คือเสี่ยหนูหรอ พูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะ ย้อนดูคำทำนายโหรคมช.เคยฟันธงยิ่งลักษณ์ ซ้ำรอยทักษิณต้องหนีออกนอกประเทศ หลังจากที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งคำร้องขอเลื่อนฟังคำพิพากษาเนื่องจากมีอาการป่วย แต่ศาลพิจารณาว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการป่วยของจำเลยจะไม่สามารถเดินทางมาฟังได้อีก ทั้งไม่มีใบรับรองแพทย์ อันเชื่อได้เลยว่าจำเลยมีพฤติการหลบหนีจึงมีคำสั่งให้ออกหมายจับนางสาวยิ่งลักษณ์และปรับนายประกันเต็มจำนวน และนัดฟังคำพิพากษาอีกครั้งหนึ่ง ทั้งนี้พบว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนมกราคมปี 58 และปี 60 นายวาริน บัววิรัตเลิศ หรือโหรคมช.เจ้าสำนักสุขิโตจังหวัดเชียงใหม่ ได้ทำนายว่าคนในตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ในประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งบริวาร ที่ชัดเจนที่สุดคือการโดนคดี และมีอีกหลายคดีที่ถูกกลับมาพิจารณาใหม่ และนางสาวยิ่งลักษณ์จะไม่มีโอกาสได้เหยียบประเทศไทย ต้องหนีออกนอกประเทศแบบ คุณทักษิณชินวัตรพี่ชาย ส่วนการเลือกตั้งที่ผ่านมาที่เขาชนะเพราะในอดีตเวลาเขายังเหลือ แต่ตอนนี้หมดไปแล้ว ไม่มีใครเป็นอมตะ มีอำนาจค้ำฟ้า เมื่อถึงเวลาก็ต้องชดใช้กรรม และกรรมคือไม่มีแผ่นดินอยู่ โดยระบุว่าจากที่มองเห็นในภาพนิมิต คนไหนสร้างข้อผิดพลาดต่อประเทศกลุ่มนั้นหมดเวลาของเขาไป คนตระกูลชินวัตรหมดเวลาหมดหน้าที่ทุกอย่างจากประเทศไทยแล้ว แม้กระทั่งลิ่วล้อบริวารต่างๆ ที่เห็นได้ชัด คือต้องโดนคดีแน่นอน มีอีกหลายคดีที่จะถูกนำกลับมาพิจารณา ถึงคราวที่กฎหมายไทยจะใช้อย่างศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใครทำอะไรก็รู้อยู่ จะไม่มีโอกาสเหยียบแผ่นดินไทยอีก จนต้องหนีออกนอกประเทศเหมือนพี่ชาย คือคุณทักษิณชินวัตร ขนลุกเลย ย้อนคำทำนายหมอปลาย นายกคนที่ 30 คือใคร เรียกได้ว่าประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่างก็เฝ้ารอวินาทีที่สำคัญ คือการประกาศผลคะแนนเลือกตั้ง ใครจะได้เป็นนายกคนที่ 30 ล่าสุดมีการเผยคลิปคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิประบุว่า หมอปลายทำนาย นายกคนที่ 30 โดยเป็นคลิปครั้งเมื่อหมอปลายเคยไปออกรายการแฉก่อนที่จะออกบวช โดยหมอปลายเผยว่าคนนั้นที่จะได้จริงๆ จากพวกเราเลือกกัน จะถูกใจทุกคนมากๆ เป็นคนใหม่เอี่ยมเลย อยากให้รีบทำอะไรกัน ก่อนเดือนพฤษภาคม เรียกได้ว่าหลังคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ถ้าพิธาได้เป็นจริง ต่อไปจะเชื่อหมอปลายทุกอย่าง รักเขา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สาธุ ขอให้เป็นก้าวไกลท่านพิธา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าคำทำนายเป็นจริง ฉันจะทำบุญใส่บาตรและงดเนื้อสัตว์7วันไปเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก้าวไกลแน่นอน